ฝืด สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้อีสานเอ็กเซนสิมาเสนอคำว่า ไคแน่ ไคแน่ โอ้ ไคแน่ เป็นอาการค่อยยังชั่วหรือดีขึ้นหน่อย เวลาเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย เหนื่อยหายใจไม่ทัน หรือหายใจบ่ทัน เขาก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักจักหน่อยก่อนเด้อ พักจักหน่อยให้อาการดีขึ้นจักหน่อย เขาเรียกว่า พักจนหายเหนื่อย แล้วก็อาการก็จะดีขึ้น อาการเหนื่อยก็ไม่มี เขาเรียกว่าไคแน่ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเลยครับ คลิปหน้าสิเสนอคำว่าหยังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจอีสานเอ็กเซนนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ